สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่าน กลับมาพบกับบีเช่นเคยในช่วงเรื่องเล่าผีตาหลอกค่ะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ บีก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไปด้วยกัน เรื่องนี้บีได้ลองอ่านดูแล้ว ก็คิดถึงตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะ สมัยที่ยังอยู่กับคุณย่าก่อนที่ท่านจะเสีย กิจวัตรประจำวันของคุณย่านะคะ ก็คือท่านก็จะสอนบีเหมือนเด็กๆทั่วไปนะคะ ในสมัยก่อน แล้วก็สิ่งที่ทำเป็นประจำนะคะ ก็คือสอนให้เราสวดมนต์ก่อนนอน เหมือนกับเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองตอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำได้สนิท คืนนั้นเป็นคืนวันพระทุกคนต่างพากันปิดบ้าน ปิดไฟกันตั้งแต่ 2 ทุ่ม เพราะอะไรผมก็ไม่รู้ ผมกับย่าพากันสวดมนต์ เพราะย่ามักจะชวนผมสวดมนต์ทุกวันพระเสมอ พอสวดเสร็จก็พากันเข้านอน ผมนอนกับย่า เพราะตอนนั้นยังเด็ก กลัวผีหลอก เลยไม่กล้านอนคนเดียว พอนอนได้สักพัก ได้ยินเสียงฝน น่าจะเป็นฝนฤดูแล้ง แถมตกหนักมากด้วย ทั้งฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ไฟก็ยังมาดับ บรรยากาศตอนนั้นวังเวงจับใจเลยทีเดียว ตอนนั้นอาศัยอยู่กับย่า2คน เพราะพ่อกับแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2ชั้นเก่าๆ ข้างล่างเป็นใต้ถุน คืนนั้นผมถามย่าว่า ย่า ทำไมคนในหมู่บ้านเราเขาพากันนอนเร็วนักล่ะ ด้วยความสงสัยของเด็กตัวน้อยคนหนึ่ง ย่าก็เงียบ เหมือนไม่อยากเอ่ยอะไรสักอย่าง เรื่องนี้เลยทำให้ผมนอนไม่หลับ จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ 3 ทุ่ม ฝนก็ยังไม่หยุดตก ทั้งฟ้าร้อง ฟ้าแลบ น่ากลัวเอาการ ย่าได้หลับไปก่อนแล้ว แวบแรกก็คือฟ้าแลบ แต่ว่าไม่ได้แลบเป็นสีทั่วๆไป มันเป็นสีเขียว แล้วก็สีฟ้า ลอดออกมาจากรูไม้เก่าๆ ในช่องของหน้าต่าง คราวนี้หนักกว่า ที่นอนเหมือนมีใครมาเดินรอบๆตัว เพราะเวลาที่ใครเดินก็ตาม ที่นอนจะแฟบลง ตอนนั้นมืดพอสมควร ย่าก็หลับสนิท มันเดินไม่พอ เหมือนกับมันจะล้มตัวลงนอนอยู่ข้างๆผม เสียงหายใจมันคล้ายเสียงหายใจหมา สลับกับเสียงฮึกฮึกฮึก นานพอสมควร ตอนนั้นมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย ผมตัวแข็งร้องไม่ออก มือขยับได้นิดหน่อย เลยสะกิดย่าอย่างแรง แล้วก็ร้องไห้ออกไป คือผมร้องแบบไม่มีเสียง เหมือนสะอึกสะอื้น น้ำตาคลอ เพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ย่าผมรีบลุกขึ้นแล้วถามผมว่า มึงเป็นอะไร จากนั้นฟ้าก็แลบ เป็นสีเหมือนเดิม แล้วมันก็หายไป ผมเลยชี้ไปที่หน้าต่าง พร้อมกับสะอึกสะอื้น ตอนนั้นย่าไม่สนใจอะไร บอกว่าให้รีบๆนอน พอนอนได้อีกสักพัก คือยังไม่ได้หลับตาสักนิด แสงฟ้าแลบก็ปรากฏเหมือนเดิมอีกครั้ง แล้วสิ่งนั้นก็ปรากฏพร้อมแสงฟ้าแลบอีกตามเคย คราวนี้มันเดินวนรอบตัวผม แล้วมาหยุดตรงเท้าผม ผมมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสัมผัสที่เท้า ผมก็คิดในใจว่ามันคงไม่ใช่แมวหรอก เพราะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแมว อาจจะเป็นผ้าบนตู้ หรืออะไรสักอย่างหล่นลงมาก็ได้ ผมก็คิดไปสารพัด คิดไปคิดมา พร้อมกับได้ยินเสียงเบาๆ เฮ้อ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  เสียงมันเหมือนเสียงซอมบี้ หวังว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินกันในหนัง แต่เสียงมันจะลากยาวกว่า คราวนี้ผมร้องลั่นเลย จนย่าสะดุ้งตื่นขึ้น พร้อมหยิบไฟฉายมาส่องที่หน้าของผม มึงเป็นอะไร เสียงเหมือนย่าจะตกใจ ผมร้องไห้ไม่หยุด แล้วตอนนั้นก็ง่วงด้วย แต่ก็ไม่กล้านอน เพราะกลัวเหลือเกิน พอถึงรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาพร้อมกับงง แล้วก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืน กลัวกับง่วง มันแยกไม่ออกจริงๆ ผมรีบลงมาจากบนบ้าน ซึ่งย่ากำลังทำกับข้าวอยู่ใต้ถุน มีตาคนข้างบ้านมานั่งเล่นด้วย ชื่อตาป่วน แกก็ได้เล่าเรื่องเมื่อคืนที่เจอให้ผมได้ฟัง แกบอกว่ามีฟ้าแลบสีแปลกๆ แล้วยังเห็นเงาดำๆคล้ายแมวแต่ตัวใหญ่เท่าหมา มันกำลังปีนออกจากบ้านของแก ผมได้ยินคำนั้นก็ตั้งตาฟังพร้อมกับขนลุกเป็นอย่างมาก เพราะมันคล้ายกับเรื่องที่ผมเจอแสงก่อนที่จะมีตัวปริศนานั้นโผล่มา ย่าเมื่อได้ยินถึงกับวางข้าวของที่กำลังเตรียมทำกับข้าวลง แล้วมานั่งซักถามตาป่วนว่ามันคืออะไร ตาป่วนแกก็ตอบว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั่งเล่นสักพักหนึ่ง แกก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน คืนต่อมาผมสังเกตตลอดว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาเดินรอบตัวผมอีกหรือเปล่า แต่ก็ไม่มี พอมาถึงวันพระอีกนี่สิ ท้องฟ้าครึ้มในยามค่ำคืนเหมือนฝนจะตก ชาวบ้านต่างพากันปิดบ้าน เวลาเดิมตามเคย แต่คราวนี้แปลก ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศในหอกระจายเสียงว่า ห้ามลูกหลานออกมาเดินหรือทำอะไรยามค่ำคืน คำนี้มันทำให้ผมสงสัยขึ้นมาอีกแล้ว 2 ทุ่มย่ากับผมก็เข้าสวดมนต์ในห้องพระตามเคย สวดเสร็จก็พากันเข้านอน ผมไม่ได้คิดอะไรแล้วแหละ เพราะผ่านมาหลายวันแล้ว มันคงไม่มาแล้วแหละ ผมก็นอนหลับสนิท พร้อมกับสะดุ้งตื่นตอน 5 ทุ่ม เสียงหมาหอนตลอดทางทิศเหนือ ทางทิศใต้ ทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เสียงมันหอนสลับกันไปมา เสียงที่ผมได้ยินแทรกกับเสียงพวกหมาหอนก็คือ เสียงเหมือนคนตะโกนเรียกใครสักอย่าง ผมฟังไม่ชัด เพราะเสียงหมาหอนมันดังมาก คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงตะโกน แต่เป็นเสียงทุบประตูบ้านดังปึ้งปึ้งปึ้ง3 ครั้ง เสียงมันดังจนย่าได้ยินแล้วสะดุ้งตื่น พร้อมพูดกระซิบกับผมว่า อะไรวะ โจรหรือเปล่านั่นน่ะ หมาหอนเสียงชัดดังกว่าเดิม ย่าหยิบได้ไฟฉาย แต่ยังไม่เปิด เพราะกลัวว่ามันจะรู้ตัวซะก่อน ย่าได้ย่องไปส่องดูตามรูหน้าต่าง ตามช่องประตู แล้วส่องดูว่ามันคือตัวอะไร ผมไม่รีรอ อยากรู้อยากเห็น เลยเดินย่องตามหลังย่ามา ย่าส่องแวบแรก ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆ ตัวมันเท่าลูกวัว ผ่านพุ่มไม้ แล้วหายไป ผมถามว่าเห็นอะไรไหม ย่าเงียบและมองหน้าผมพร้อมกับเหงื่อตกเลยทีเดียว ผมอยากเห็นมั่งเลยเอนหน้าเอาตาไปนาบกับช่องหน้าต่าง สิ่งที่ผมเห็นคือ เห็นผู้หญิงเป็นเหมือนเงาดำๆถืออะไรสักอย่างกำลังวิ่งพล่านออกมาจากพุ่มไม้ แล้วก็จางหายไปอีกครั้ง หมาหอนคราวนี้เสียงลากยาวเลยทีเดียว ผมถึงกับตะลึงกับสิ่งที่เจอ เพราะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่กลับมาเห็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอจริงๆ สิ่งที่ผมเห็นนั้นมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ย่าเห็นเลย ย่าเห็นเหมือนเป็นลูกวัว ผมเห็นเป็นผู้หญิง ส่วนตาป่วนเห็นเป็นแมวตัวเท่าหมา ย่าจับแขนผมแล้วรีบลากมาให้เข้าไปห้องนอนทันที ผมสังเกตเหมือนกับย่าจะนอนไม่หลับ คงจะตะลึงกับสิ่งที่ท่านเจอ ย่าบ่นเสียงเบาๆ เมื่อไรจะเช้าวะ จากฝนปรอยลงมานิดๆ กลับกลายมาตกหนักซะงั้น แสงนั้นมาอีกแล้ว ผมสะดุ้งร้อง พูดบอกย่าด้วยเสียงหวาดกลัว ก็ยังดีเสียงฝนได้กลบเสียงหมาหอนไปหมดแล้ว แต่มันกลับมาแย่ตรงที่แสงฟ้าแลบลอดผ่านหน้าต่างในห้องอีกนี่สิ มันมาแล้ว ผมร้องบอกย่าน้ำตาเริ่มคลอย่าบอกให้แกล้งๆหลับไป ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไร ผมทำไม่ได้หรอก ระแวงซ้าย ระแวงขวา ระแวงบนระแวงล่างไปหมดแล้ว น้ำตาไหลพร้อมสะอึกสะอื้น เมื่อข้างๆ เหมือนมีตัวอะไรมาสัมผัสแขน ผมไม่กล้าที่จะขยับตัวเลยสักนิด แค่เสียงหายใจมัน ผมก็จะฉี่ราดอยู่แล้ว มันหายไปแล้ว ผมบอกย่าอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนว่าย่าจะหลับสนิท เอาละสิ หน้าต่างปิดไม่สนิท ผมอยากจะลุกขึ้นไปปิดเหลือเกิน แต่ติดตรงที่กลัวนี่แหละ สายตาผมมองไปมารอบๆตัว โดยความระแวงว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอีก ทั้งมืด ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ผมเหลือบไปเห็นเงาดำๆกำลังเคลื่อนไหว จากแสงไฟข้างบ้านกระทบกับตัวมัน มันอยู่ข้างหน้าต่างครับ แต่ว่าบ้านผมเป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างเป็นใต้ถุนโล่งกว้าง ผมคิดว่าเหมือนมันน่าจะลอยตัวได้มั้ง ผมจำได้ว่าหน้ามันมีสีฟ้าซีดๆออกดำคล้ำอะไรประมาณนี้ ผมจ้องนานพอสมควร แต่ก็ไม่ค่อยชัด มันเหมือนจะวูบมาแล้วก็วูบไป เหมือนจะจ้องมองผมครึ่งหน้า ผมอยากจะนอนหันหลังให้เหลือเกิน แต่กลัวมันจะโผล่มานอนข้างหลังผมนะสิ ผมเลยทนลืมตาไว้ตลอด เพราะไม่กล้าหลับตา เพราะกลัวอีกตามเคย บอกเลยว่าไม่มีอะไรนอกจากคำว่ากลัว ผมเห็นหน้าลางๆเคลื่อนไปเคลื่อนมาหลายๆรอบ พอจะดูออกแล้วแหละว่าคล้ายผู้หญิง ผมดำ เหมือนผมของเขาจะปิดบังหน้า ลอยไปแล้วก็ลอยกลับมา แสงฟ้าแลบแวบเข้ามา สิ่งที่ผมเห็นมันก็หายไป รุ่งเช้ายายข้างบ้าน ชื่อว่ายายคิด แกก็มาเล่นด้วย แล้วมาเล่าเรื่องเมื่อคืน แกได้ยินเหมือนกันไหมยายพา ยายพาก็คือชื่อของย่าผม เสียงทุบประตูดังปึ้งปึ้งปึ้ง3 ครั้ง แล้วก็เสียงเหมือนลูกมะพร้าวหล่นตุ๊บ ทั้งทั้งบ้านแกไม่มีต้นมะพร้าวเลย มีแต่ต้นกอไผ่ ต้นมะขามอยู่ข้างบ้าน ย่าผมเลยเล่าให้ยายคิดฟังกับเรื่องที่เจอเมื่อคืน ต่างคนต่างหวาดผวา คุยไปด้วย ลูบแขนลูบขาไปด้วย ขนลุกขนพองกับเสียงทุบประตูบ้านปริศนา แล้วกับสิ่งที่ผมเห็นผู้หญิงถืออะไรสักอย่างกำลังวิ่งและวูบหายไป แล้วก็ย่ากับตาป่วน ต่างคนต่างเห็นไม่คล้ายกัน ย่าผมบอกว่าน่าจะเป็นคนเอาของมาปล่อยแถวหมู่บ้าน แล้วมันจะวิ่งตามทางมาเรื่อยๆ ย่าบอกว่ามันจะแปลงตัวได้มากมายสารพัดเช่น คนแก่ ผู้หญิง ม้า ลิง หมาแมว แม้กระทั่งกระต่าย มันจะเลียนเสียงคล้ายกับคนที่เรารู้จัก แล้วจะเรียกตามบ้าน เคาะทุบประตูหวังให้คนเปิดหรือขานรับ เสียงเรียกที่มันร้องเรียกอยู่ เมื่อไม่นานมานี้ อีกหมู่บ้านหนึ่งก็มีคนนอนตายแบบไม่ทราบสาเหตุ เมียเขาบอกว่าตอนกลางคืน สามีของเขาได้ไปส่องกบส่องเขียดตามประสาชาวบ้าน หลังฝนตก กบเขียดจะเยอะพอสมควร เมียเขาบอกว่าตอนสามีเขากลับมาได้เล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนคนไอแคกแคก เขาเลยรีบกลับบ้าน ก็เหมือนมีอะไรเดินตามหลังมา คุณคงจินตนาการเหมือนผมสินะ ทั้งมืดทางเปลี่ยว มีแต่ต้นไม้ป่าทึบไปหมด ก้อนเมฆปกคลุมพระจันทร์ ท้องฟ้าสลัวสลัว แถมมีตัวอะไรเดินตามหลังอีก ย่าบอกว่ามันจะออกมาเฉพาะวันพระ เพราะวันพระเป็นวันปล่อยผี มันจะมาเรียกวิญญาณพวกที่ขวัญอ่อน เชื่ออะไรง่ายๆ บ้างก็แปลงเสียงเรียกให้ขานรับ บ้างก็แปลงเป็นลิง เป็นหมาแมว เป็นผู้หญิงหอบเสื้อผ้าลากกระป๋อง แล้ววิ่งรอบหมู่บ้านเพื่อเรียกร้องความสนใจ ให้คนในบ้านออกมาดูว่า คนข้างนอกบ้านเขาทะเลาะหรือเป็นอะไรกัน ถึงหอบผ้าวิ่ง ผมรอจนมาถึงวันพระ ผมมั่นใจว่ามันจะต้องมาอีกแน่นอน กลางคืนอันเงียบสงัดกับแสงไฟกลางสี่แยกสลัวสลัว ทุกบ้านพากันปิดไฟแล้วพากันนอนแต่หัวค่ำ วันนี้ย่าสวดมนต์คนเดียว ผมเข้าไปนอนก่อนเพราะง่วง พอล้มหัวลงนอนเท่านั้นแหละ เสียงหมาหอนมาอีกแล้ว เสียงลากยาวสั่นประสาทซะเหลือเกิน อาการระแวงของผมเริ่มกำเริบแล้ว ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ปนกับการกลัว จึงทำให้ผมลุกแล้วคลานมาตรงช่องไม้ ทำทีว่าจะส่อง แต่ย่าผมเดินเข้ามาพอดี มึงทำอะไรนะ แต่ผมนี่สะดุ้งไม่เป็นท่าเลย โอ๊ย ย่า ตกใจไปนะ หน้าผมซีดเหงื่อตก ย่าผมบอก หมามันหอนมันเห่า คนเมาละมั้ง มึงน่ะคิดมาก เหมือนย่าจะพูดให้ผมหายกลัว พอใกล้จะ3 ทุ่ม ผมก็ได้นอน พอปิดไฟนอนได้สักพัก ย่าก็หลับสนิท ผมได้ยินเสียงร้องโหยหวน เหมือนคนเจ็บ แถมเสียงดัง คราวนี้เสียงมันเหมือนดังอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เงียบไป โผล่มาดังอีกครั้ง <laughs> ผมรีบปลุกย่ามาฟังเสียงนี้ ย่าบอก เออว่ะ กูว่าไม่ใช่เสียงคน เสียงสัตว์แล้วล่ะ ย่าบอกไม่ต้องลุก ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น พา พา มีคนเรียกชื่อย่าผมอยู่ข้างล่าง พา พา ผมกับย่านิ่งไปพร้อมๆกัน เพราะรอฟังเสียงที่ได้ยิน ย่าผมบอก ปล่อยให้มันเรียกแบบนั้นแหละ ผมเริ่มกลัวกับเสียงเรียกนี้เข้าแล้ว เรียกอยู่สักพัก แล้วก็เงียบไป มันไปแล้วแหละ ผมคิดในใจ รุ่งเช้ากลุ่มคนแก่มานั่งคุยกันที่บ้านผม บอกว่าได้ยินบ้าง ทุบประตูบ้าง แต่ไม่ทุกหลังหรอกที่เจอแบบนี้ แถวบ้านผมมีหมอดู มีย่าผมกับกลุ่มคนแก่ 2-3 คน แล้วก็ผมพากันไปดูให้แม่หมอดูว่ามันคือตัวอะไร แม่หมอท่านบอกว่าที่สี่แยกนะ เป็นศาลว่างเปล่า เป็นศาลร้าง มีแต่ตัวอะไรดำๆ นั่งนอนวิ่งเต็มไปหมด พอผมได้ยินคำนั้น ผมก็ตกใจมากครับ แล้วหมอดูก็บอกอีกว่า ถ้ามันหิวหรือกระหาย อาจจะเป็นคนก็ได้ที่มันต้องการ แม่หมอบอกว่าให้รีบนำศาลกลางสี่แยกเก่าๆออกซะ เพราะเจ้าที่ศาลเขาไม่อยู่แล้ว ที่นั่นมันแรง เพราะเคยมีคนตายโหง แถมยังมีตัวอะไรดำๆอาศัยอยู่ แลบลิ้นปิ้นตารอเหยื่อหรือวิญญาณ ให้รีบไปเอาออกซะ แล้วสร้างศาลใหม่ หลังจากนั้นที่หมู่บ้านก็ได้มีการสร้างศาลขึ้นมาใหม่ แม่หมอก็ได้สวดไล่พวกมนต์ดำออกไป จากนั้นทุกวันพระก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย สำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องคล้ายๆเรื่องของบีนะคะที่เจอตอนเด็ก ก็จะเป็นประมาณว่าตอนที่บีเป็นเด็กนะคะ ก็เคยเจอเรื่องคล้ายๆแบบนี้คือก็ได้นอนหลับไปในกลางคืนของวันหนึ่งนะคะ ส่วนบ้านก็จะเป็นบ้าน2ชั้นเหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นใต้ถุนโล่ง ข้างบนก็จะเป็น2ห้องนอน แล้วก็เป็นห้องโถง คุณย่าก็จะนอนอยู่ข้างนอก ตอนนั้นย่าก็จะป่วยนะคะ แล้วก็จะนอนกลางมุ้งอยู่ข้างนอกบ้าน ส่วนตัวบีนะคะ ก็จะได้นอนอยู่ในห้องอีกห้องนึง พร้อมกับน้องๆ และก็พ่อแม่ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ทำไมไม่ปิดประตูนอนนะคะ แล้วทีนี้สักพักหนึ่งหลังจากที่บีตื่นขึ้นมากลางดึก อากาศนี่ก็คือเยือกเย็นแบบหนาวสุดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง คือหนาวแบบขนลุกอ่ะ มันเยือกเย็นมาก แล้วบีก็จะได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาตอนนั้น เสียงมันจะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงผู้หญิงนะคะ มันก็จะดังประมาณว่า หิว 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 มันจะดังว่าหิว หิว หิวอยู่3ครั้ง และเป็นเสียงที่ลากยาวมาก ฟังแล้วแบบขนลุกมากๆเลยนะ ตอนนั้นบียังเด็กอยู่ ด้วยความเป็นเด็กคือเราอยากรู้ว่ามันคือเสียงอะไร บีก็ค่อยๆเดินออกมาจากห้องนะคะ เดินย่องย่องมา เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านไม้ ถ้าเราเดินแรงๆ หรือเราเดินไม่ระวังบ้านมันจะแบบ เสียงมันจะดังเอียดอาด กลัวว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ข้างล่างมันจะได้ยินเสียง บีก็เลยรีบเดินค่อยๆไม่ใช่รีบ ค่อยๆเดินย่องย่องย่องออกมานะคะ แล้วทีนี้พอใกล้จะถึงทางที่จะลงบันไดบ้านบีนะคะ มันจะเป็นทางเดินลงไปเลยจาก ชั้น2คือจะไม่มีประตูหรือว่าอะไรกั้นไว้ บีก็จะค่อยๆเดินลงไป แต่ทีนี้พอถึงทางที่จะลงบันได มันมี เหมือนความรู้สึกว่าเราได้สติหรืออะไรสักอย่าง มีความกลัวหวาดระแวง ก็เลยคิดว่าเราจะเดินลงไปทำไม มันน่ากลัว เผื่อมันเกิดอันตรายหรืออะไรสักอย่างขึ้น พอคิดได้อย่างนั้นบีก็เลยเดินกลับเข้าไปในห้อง แล้วก็ไปนอนต่อ คือตอนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรที่อยากจะลงไปดูนะคะ ท่านผู้ฟัง คือเหมือนมีอะไรดลใจให้เราอยากลงไปดู แต่พอใกล้จะเดินลงทาง บันไดที่จะเดินลงไป มันมีความ ที่ว่าเหมือนมีสติขึ้นมาให้เราไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นให้เดินกลับไปนอนประมาณนี้ แล้วพอตอนเช้าบีก็ได้ถามคุณย่าถามพ่อถามแม่ว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงแบบนี้แบบนี้ที่ บีได้ยินหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย ค่ะ เรื่องก็จะมีประมาณนี้ แล้วท่านผู้ฟังนะคะ เคยเจอผีหรือเคยมีประสบการณ์ขนลุก แบบนี้หรือเปล่า ลองมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลง เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับบี สำหรับวันนี้คืนนี้ฝันดี ผีไม่หลอก สวัสดีค่ะ